เป็นไงบ้างลูก สนุกไหมวันนี้ แล้วเป็นอะไรไปอีกล่ะด่วนจี คุณครูนะสิแม่ให้หาอาการของโรคกับวิธีป้องกันไปนำเสนอเพื่อนหน้าชั้นด่วนจีไม่รู้จะเอาโรคอะไรดี ไข้หวัดเอยโรคฮ่องกงฟุตเพื่อนเขาก็เอาไปหมดแล้วด่วนจีละเครียดเครียด ไม่รู้ไมเกรนจะขึ้นสมองหรือเปล่า เอาโรคนี้สิ โรคหลอดเลือดในสมองโรคอะไรอะคะ งงจัง ก็เรียกแบบที่คนรู้จักก็คือโรคอัมพฤกษ์หรืออัมพาตไงล่ะ เอาโรคนี้แหละ ยังไม่มีใครเลือกแน่ๆ โรคนี้น่ะ เราสังเกตอาการได้จาก FAST อ๋อ เข้าใจแล้ว แบบนี้ใช่ไหมคะ
ยิ้มเมื่ออยากจะยิ้มแต่ยิ้มไม่เป็นดังใจ ยิ้มลำบากมุมปากไม่ประทับใจ แขนขาก็อ่อนแรงยกขึ้นก็ไม่ได้ พูดอะไรฟังไม่เข้าใจเป็นสัญญาณของอันตราย
โรคอัมพฤกษ์โรคอัมพาตโรคอัมพฤกษ์โรคอัมพาต
แล้วด่วนเลยรีบไป ส่งโรงพยาบาลไง แรงส่งเลยให้ไวใน3 ชั่วโมง
แค่สังเกตอาการของโรคคงจะไม่พอ ต้องเพิ่มวิธีป้องกันด้วย ออกกำลังกายและทานอาหารที่มีประโยชน์ในสัดส่วนที่เหมาะสม ไม่หวานมันเค็มเกินไป และต้องกินผักและผลไม้อย่างสม่ำเสมอ
ลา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 
โรคหลอดเลือดในสมองไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรอกนะคะ อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจไป สวัสดีค่ะ ลุงสมปอง แม่นั่นมันอาการของโรคหลอดเลือดในสมองหรือเปล่านะ เอ๊ะไม่ใช่มั้งลูก คุณลุงลองยกแขนขึ้นสิคะ ตายแล้ว นี่มันอาการของโรคหลอดเลือดในสมองนี่ ก็บอกแล้ว งั้นเราพาลุงไปหาหมอดีกว่านะอ่ะเดินจีเฝ้าลุงไว้นะ เดี๋ยวแม่จะกลับไปเอารถเร็วนะแม่ เราต้องไปส่งคุณลุงให้ทันเจอหมอภายใน3 ชั่วโมงนะ